ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังขับรถนะครับไม่ใช่มาทดลองรถนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินทางไปที่กันจังหวัดระยองนะครับซึ่งจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมภาพบรรยากาศในงานแสดงมุทิตาสักการะในวันคล้ายวันมรณภาพนะครับซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก ตุลาคมปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยของหลวงปู่ทิมอิสริโกแห่งวัดละหารไร่นะครับตอนนี้เนี่ยยังอยู่กันบนถนนมอเตอร์เวย์นะครับอยู่ระหว่างการเดินทางกันนะครับภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับผู้คนจะมากน้อยขนาดไหนความศรัทธายังมีมากอยู่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมคงอยากจะรู้พร้อมกับผมแล้วใช่ไหมครับไปเจอกันที่วัดละหารไร่ครับไปกันเลยครับ
เรื่องลือนามกล่าวขานระบือไกลยอดขุนพลบ้านค่ายยังจับใจไม่ทายทอนอีกพระเครื่องที่โด่งดังแน่นอนพระกิ่งชินบัญชรพงพรายกุมารหลวงปู่ทิมแห่งวัดระหารไร่เกจิอาจารย์ใหญ่ที่อยู่ในตำนานวัตถุมงคลเกิดอภินิหารผู้คนเริ่มโจทย์ค้านแสวงหามาครอบครองหลวงปู่ทิมวัดระหารไรยอดคุณพลบ้านค่ายของเมืองระยอง เจตจำนงในวัตถุมงคลเพื่อให้สาธุชนเพื่อนไทยทั้งพ้องรวมสร้างสรรค์สามัคคีปองดองเป็นอยู่ในคันลองของคุณธรรม ชินบัญชรความแน่นอนเป็นบ่อเกิดคนเป็นสัตว์อันประเสริฐสร้างความดีให้ชี้นำพวกนักกินเมืองโกงเมืองต้องรับกรรมผลของการกระทำขายชาติขายแผ่นดินหลวงปู่ทิมวัดระหารไรเกจิดังของบรรค่ายสีเมืองระยองหลวงปู่ทิมวัดระหารไรจะปกป้องคุ้มภัยแด่คนมีศรัทธา เกิดเป็นคนมุ่งทำดีเถิดนาคือแสงแห่งศรัทธาของคุณธรรม เป็นนายคนสร้างกิเลสตัณหามัวเสริมสร้างศรัทธาด้วยความคิดชั้นต่ำมัวโลภหลงเพียงขาดคุณธรรมคนชั่วต้อง
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ภายในบริเวณของวัดละหารไร่นะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับซึ่งอยู่ในบริเวณวัดตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ในประมาณสักบ่ายสองโมงแล้วนะโดยประมาณเพราะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยตั้งแต่เดินทางมาตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาเนี่ยเดินทางมาถึงเนี่ยก็เดินโตเตะละลาไปทั่วเลยบริเวณวัดนะฮะไปดู ตามซุ้มอาหารบ้างนะครับไปสักการะที่กุฏิเก่าแล้วก็ไปที่ภายในมณฑปของหลวงปู่ทิมด้วยนะครับแล้วก็บริเวณด้านหลังที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็น รูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะขนาดใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินงานอยู่รวมทั้งอาคารนะฮะเนี่ยฮะอเนกประสงค์เนี่ยของวัดละหารไร่ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่นะครับเขาเรียกว่า โตขึ้นใหญ่ขึ้นทุกๆปีแล้วก็วันนี้นะฮะสังเกตได้เลยว่ามีประชาชนเนี่ยให้ความศรัทธานะครับ เรื่องเกี่ยวกับวัตถุมงคลก็ดีนะครับหรือว่าศรัทธาในตัวของหลวงปู่ทิมก็ดีนะครับมีจำนวนมากขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลยทีเดียวนะฮะนับตั้งแต่ว่าผมมาในปีนี้ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเต็มพื้นที่ของวัดเนี่ยแทบจะไม่มีที่ให้จอดเลยต้องจอด นู่นเนี่ยจอดที่วัดละหารใหญ่แล้วก็เดินทางเข้ามาที่วัดละหารไร่แห่งนี้นะครับบรรยากาศนี่อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับมีมากมายทีเดียวที่เป็นสิ่งละพละน้อยมากมายวันนี้เนี่ยผมมาเนี่ยผมยังได้วัตถุมงคลไปบางส่วนเลยนิดหน่อยเลยนะแล้วก็ อยากจะเชิญชวนนะครับสำหรับท่านที่มีความศรัทธาในเรื่องราวของหลวงปู่ทิมนะครับแม้จะไม่ได้มีวัตถุมงคลที่เป็นของเก่าของหลวงปู่ทิมนะครับแต่ของใหม่ๆภายในวัดนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเรียกว่าถ้าคุณมาร่วมบุญแล้วก็มาทำบุญที่วัดหลวงปู่ทิมนะครับก็จะได้วัตถุมงคลกลับไปแน่นอนนะครับก็สอบถามที่พระอาจารย์เชยนะครับเจ้าอาวาสวัดละหารไร่นะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีครับ